ไก่ยอมปล่อยแฮร์รี่เคน เผยสเปอร์โอเคแฮร์รี่เคนให้บาเยิร์นมิวนิกนะคะ ด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโรนะคะ อันนี้เขาเหลือแค่ปล่อยให้ตัวนักเตะตัดสินใจเองจะย้ายหรือไม่เท่านั้นเองนะคะบาเยิร์นมิวนิกนะคะเขาบรรลุข้อตกลงกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ ในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าคนเก่งไปเข้าถิ่นนะ ก่อนหน้านี้นะคะ เคนเขาแสดงเจตนารมณ์ว่าต้องการให้สถานการณ์ของตัวเขานะคะ ได้รับความชัดเจนก่อนที่สเปอร์นะคะ จะลงเล่นในนัดเปิดฤดูกาลกับเบรนท์ฟอร์ด ในวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหานี้นะคะ และพร้อมอยู่ต่อนะคะ ถ้าต้นสังกัดไม่ขายก่อนเปิดซีซั่นนะคะ หลังมีความสุขในการร่วมงานกับอังเก้ เปอร์เตโคกูดนะคะ กุนซือใหม่นั่นเองนะ ก็นะคะเราก็รอดูข่าวกันอีกทีนะคะ ทุกคน ก็ต้องดูใจเขาอีกทีว่าเขาจะเอายังไงนะคะ ในการกับตัวแฮร์รี่เคนเขาเองนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องจี้จุดบอลไว้ด้วยนะคะ